สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้ก็เรียนเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ กับคุณครูส้มนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลไปใช่ไหม การค้นหาแบบใช้บวก ใช้ลบ ใช้แอนและก็ใช้อใช่ไหมคะ นักเรียนได้ไปค้นหาดูบ้างไหม แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาประยุกต์ใช้การค้นหาข้อมูลเพื่อพัฒนาการเรียนของเรานะคะ การศึกษาหาข้อมูลในยุคนี้สามารถทำได้ง่ายเลยนะคะ ความรู้มีอยู่ทั่วไปทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวนี้การค้นหาข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจะมักพบกับความรู้ต่างๆมากมาย เพียงแค่นักเรียนกดเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำที่นักเรียนต้องการค้นหานะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้นักเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เมื่อก่อนก็จะมีแค่คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้สามารถค้นหาในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ นักเรียนเคยค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเพื่อนำมาใช้ในการเรียนไหม อ่า บางคนอาจจะเคย บางคนอาจจะไม่เคยนะคะ บางคนก็ค้นหางานที่คุณครูสั่งนะคะ บางคนก็ค้นหาเรื่องที่ชอบใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ตัวอย่างในการค้นหานะคะ ถ้านักเรียนต้องการค้นหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคำกริยากับคำกริยานะคะ อาจทำได้ดังขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือใช้คำค้นหากริยาและกริยานะคะ ซึ่งจะพบข้อมูลต่างๆมากมายเลยนะคะ ถ้าเลือกข้อมูลจากเว็บไซต์กระทรวงศึกษาธิการจะได้ข้อมูลดังภาพเลยนะคะ จากภาพจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเข้าไปในเว็บไซต์เราจะพบข้อมูลมากมายเลยนะคะ ซึ่งเว็บไซต์กระทรวงศึกษาธิการเป็นเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากเป็นเว็บไซต์ขององค์กรรัฐบาล แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเป็นคนเรียบเรียงข้อมูลด้วยนะคะ แต่นักเรียนก็ควรศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์อื่นๆด้วยนะคะ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลกันนะคะ ในการค้นหาข้อมูลและศึกษาจากเว็บไซต์นะคะ นักเรียนควรนำข้อมูลมาสรุปสาระสำคัญด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมที่ สามจุดสาม นะคะ เรื่องตัวละครในวรรณคดีไทย คุณครูก็จะให้งานนักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนไปค้นหาตัวละครในวรรณคดีไทย เรื่องใดก็ได้ตามความสนใจของนักเรียนมาหนึ่งตัวละคร แล้วให้นักเรียนนำเสนอผลงานให้กับคุณครูนะคะ ตัวละครในวรรณคดีไทยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เช่น ขุนช้างขุนแผน พลายงาม สังทอง อีเหนา พระอภัยมณี หรือนางพิกุลทองนะ ตัวละครในวรรณคดีไทยที่นักเรียนชอบนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้นะคะ ก็คือ หนึ่งเลย หนึ่งเลยนักเรียนต้องมีตัวละครในใจนะคะ คุณครูยกตัวอย่างตัวละครที่ครูสนใจนะคะ คือสุดสาคร คุณครูก็ไปค้นหาบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปพิมพ์คำค้นไปเลยว่าสุดสาคร ก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้ครูเต็มเลยเห็นไหม มีเว็บไซต์คำว่าสุดสาครขึ้นมาให้ครูเต็มเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะพบข้อมูลมากมายนะคะ ถ้าเลือกเราเลือกเป็นค้นรูปตรงนี้นะคะ ดีนะคะ เราเลือกเป็นค้นรูปนะคะ เราต้องการหาเป็นรูปการ์ตูนนะคะ อาจใช้คำค้นว่าสุดสาครการ์ตูนนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อไปที่ค้นรูปนะคะ ก็จะมีสุดสาครมาเต็มเลยนะคะ เราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะนำมาสรุปกัน แล้วก็เรียบเรียงข้อความใหม่ด้วยภาษาของนักเรียนเองนะคะ ข้อมูลที่เรียบเรียงนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนใช้โปรแกรมนำเสนอ หรือโปรแกรมอะไรคะ PowerPoint ใช่ไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียนใช้โปรแกรม PowerPoint ในการนำเสนองาน ตัวละครในวรรณคดีนี้นะคะ มีการปฏิบัติขั้นตอนดังนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรมนำเสนอแล้วนะคะ เราก็จะพิมพ์หัวเรื่องนะคะ เป็นสุดสาครใช่ไหม คุณครูก็พิมพ์ลงไปเลยสุดสาครนะคะ ปรับขนาดตัวอักษรสีให้น่าสนใจนะคะ พิมพ์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็จัดรูปแบบให้เหมาะสมนะคะ เช่น ตรงนี้นะคะ คุณครูก็พิมพ์สุดสาคร พ่อคือพระอภัยมณี แม่คือนางเงือก คุณครูก็อาจจะใส่รูปตรงนี้ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ค้นหาภาพแล้วแทรกภาพเพื่อให้งานนำเสนอเรามีความสนใจมากขึ้นนะคะ การนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจทำได้หลายวิธีหลายรูปแบบเลยนะคะ โปรแกรมนำเสนอสามารถวาดภาพกราฟิกง่ายๆได้ด้วยนะคะ นี่มีวงกลมลูกศรอะไรเราก็เอามาวาดเส้นวาดรูปร่างอย่างง่ายเพื่อตกแต่งให้สวยงามนะคะ นักเรียนสามารถใช้โปรแกรมนำเสนอหรือโปรแกรม Microsoft PowerPoint ที่เรารู้จักกันนะคะ สร้างไฟล์นำเสนอให้มีรูปแบบตามที่ต้องการได้ เห็นไหม สวยเลยนะคะ พ่อเป็นพระอภัยมณี เราก็เอารูปพระอภัยมณี เอามาจากไหน เอามาจากเว็บไซต์ google dot com ใช่ไหมคะ เราก็ไปพิมพ์ค้นหาแล้วเราเอารูปมา มีพ่อมีแม่มีพ่อเป็นพระอภัยมณี มีแม่เป็นนางเงือก ก็เอารูปมาด้วยนะคะ แล้วก็โยงออกมา เห็นไหม โยงออกมาเป็นลูกนะคะ ลูกก็เป็นสุดสาครนะคะ แล้วก็มีพระฤาษีคอยสอนหนังสือ แล้วก็สุดสาครก็มีม้านิลมังกรเป็นพาหนะ เห็นไหม ทำมาแบบนี้คุณครูให้ ยี่สิบ เต็ม ยี่สิบ เลยนะคะ สวยมากนะคะ อาจจะมีเขียนอธิบายมา สุดสาครเป็นตัวละครหนึ่งในวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณี เป็นลูกของพระอภัยมณีกับนางเงือก เมื่อโตขึ้นได้เรียนวิชากับพระฤาษีและมีม้ามังกรเป็นพาหนะ เห็นไหม ถ้าทำมาแบบนี้คุณครูให้ ยี่สิบ เต็ม ยี่สิบ เลยนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาสอนวิธีการทำงานชิ้นนี้นะคะ เราก็ทำ PowerPoint ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ ดูนะคะ นักเรียนก็ไปที่ App Store หรือ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยคำว่า PowerPoint นะคะ คุณครูก็คงไม่ต้องสอนละเอียด เพราะว่านักเรียนก็คงเป็นแล้วนะคะ PowerPoint ขึ้นมาเลยอันแรกนะคะ นี่ คุณครูดาวน์โหลดแล้วนะคะ คุณครูก็สามารถกดเปิดได้เลยนะคะ อ่า ก็กดเพิ่มมานะคะ งานนำเสนอเปล่านะคะ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลองทำดูนะคะ สมมติคุณครูเอาเป็นสุดสาครใช่ไหม คุณครูก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะ อ่า พิมพ์ลงไปว่าสุดสาครนะคะ คุณครูก็คลิกเปลี่ยนตัวหนังสือให้สวยงามนะคะ เพิ่มขนาดนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ มัน อันนี้คุณครูทำในโทรศัพท์นะคะ สามารถทำในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ สามารถแทรกรูปแทรกอะไรได้หมดเลย นี่นะคะ นักเรียนก็ลองไปทำดูนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูลองแทรกรูป เราก็ไปพิมพ์ที่เว็บไซต์ Google นะคะ โดยที่นี่นะคะ สุดสาครนะคะ แล้วกดเข้าไปค้นรูป นี่นะคะ คุณครูก็เอารูปที่คุณครูชอบแล้วกันนะคะ แล้วก็เซฟรูปนะคะ แล้วก็แทรกรูปแบบนี้ แบบนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ อาจจะเขียนเพิ่มเติมอธิบายอะไรมาก็ได้นะคะ แบบนี้ ง่ายๆเลยใช่ไหม ตกแต่งให้สวยงามนะคะ นักเรียนลองเล่นดูตกแต่งให้สวยงาม มีรูปภาพเขาเรียกว่า อ่า เนี่ย รูปร่างนะคะ มีวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม นักเรียนลองไปเล่นดูนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอให้คุณครู เอาหน้าจอที่ติดกับ PowerPoint แอป PowerPoint ด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่านักเรียนทำจาก PowerPoint จริงๆนะคะ นักเรียนก็แคปเจอร์หน้าจอไปเลยนะคะ โอเค เป็นการเสร็จแล้วก็นักเรียนก็ส่งคุณครูที่ Google Classroom นะคะ คุณครูจะตั้งหัวข้อไว้ให้นะคะ ง่ายๆนะ งานนี้ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ คุณครูขอฝากงานที่ทำจาก PowerPoint นะคะ เรื่องตัวละครในวรรณคดีที่นักเรียนชอบนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ครูขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I came here to drop some money, dropping all my money, drop.